แสงแดดอ่อนยามเช้าส่องผ่านถนนลูกรังเล็กๆ บรรยากาศสดชื่น อบอวลไปด้วยกลิ่นหญ้าและกลิ่นดินปนใบไม้ ทูดีแบกตะกร้าโปลไว้บนไหล่ก้าวเดินอย่างช้าๆ ไปตามเส้นทางที่มุ่งสู่ป่า วันนี้เธอกลับมาทำงานที่คุ้นเคยอีกครั้ง เก็บใบตองไปขายเพื่อหาเลี้ยงชีพ เธอเดินลึกเข้าไปในป่า สายตาคุ้นเคยมองไปรอบๆ เพื่อหาต้นกล้วยที่มีใบเขียวสดและแผ่กว้าง เมื่อพบกอที่เหมาะสมเธอหยุดลง คว้ามีดเล่มเล็กที่เหน็บอยู่ข้างตัว แล้วค่อยๆ ตัดใบออกอย่างระมัดระวัง ใบที่เธอเลือกต้องไม่มีรูพรุน ไม่ช้ำ หรือขาดวิ่น เธอวางใบเรียงกันเป็นชั้นๆ อย่างเรียบร้อย เพื่อป้องกันไม่ให้ยับตอนนำออกไปขาย เมื่อแดดเริ่มแรงขึ้น เหงื่อผุดเต็มหน้าผาก แต่เธอยังคงทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย ทุกครั้งที่เก็บใบได้พอจำนวน เธอก็ใช้ตอกไม้ไผ่ มัดรวมเป็นมัดเล็กๆ งานนี้แม้จะเหนื่อย แต่เธอก็เคยชินไปแล้ว ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ทุกอย่างดูยากเย็นไปหมด หลังจากเก็บได้จำนวนที่พอเหมาะ ทูดิบยกตะกร้าขึ้น พาดไหล่แล้วรีบเดินออกจากป่ามุ่งหน้าไปยังตลาด เธอหยุดตรงมุมเล็กๆ ที่เคยนั่งประจำ แล้วจัดใบตองออกวางเป็นระเบียบ รอให้ลูกค้าเข้ามาซื้อ ไม่นานนัก หญิงชราเจ้าของร้านขายข้าวเหนียว เดินผ่านมา เห็นใบตองสดใหม่จึงหยุดถาม ใบนี้ขายเท่าไหร่จ๊ะหนู ทูดีฟตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพ หนูขายราคาเดิมเลยค่ะ คุณป้าเลือกได้ตามสบายเลยค่ะ หญิงชายยิ้มอย่างพอใจ หยิบไปหลายมัดแล้วจ่ายเงินให้เธอ พ่อค้าแม่ค้าคนอื่นในตลาดก็ค่อยๆเข้ามาซื้อเช่นกัน ไม่นานนัก ใบตองของเธอก็ขายหมดเกือบทั้งหมด เธอมองเงินจำนวนเล็กน้อยในมือ แล้วถอนหายใจเบาๆอย่างโล่งอกอย่างน้อย วันนี้ก็ยังพอมีพอกิน หลังจากขายเสร็จ ทูดิบแวะร้านขายของชำเล็กๆริมตลาด เธอยืนอยู่หน้าชั้นวางของ มองดูถ้วยชามดินที่เรียงอยู่เป็นระเบียบ ในบ้านเธอแทบไม่มีอะไรใช้ได้ดีแล้ว มีแต่ของเก่าเก็บ เธอเลือกถ้วยใบหนึ่งกับชามอีกใบ อย่างระมัดระวัง และจ่ายเงินให้เจ้าของร้าน ถือถุงของเล็กๆในมือ เธอก้าวออกจากร้าน หัวใจรู้สึกผ่อนคลายขึ้นเล็กน้อย ชีวิตของเธอยังเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่วันนี้เธอสามารถดูแลตัวเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งใครอีกแล้ว ความสงบที่ทีอูไดรู้สึกได้ในตอนนั้น กลับอยู่ได้ไม่นานนัก เธอเริ่มรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจับจ้องอยู่จากด้านหลัง แต่เธอไม่รู้เลยว่าพวกนั้นคือพาว เขาเดินตามเธออย่างเงียบๆตลอดทาง สวมเสื้อผ้าสีเข้ม มือถือช่อดอกไม้ไว้แน่น ดวงตาจ้องมองแผ่นหลังเล็กๆ ตรงหน้าไม่วางตา หลายวันมานี้ เขาไม่เป็นอันกินอันนอน ความคิดถึงกัดกิน จิตใจของเขาอย่างรุนแรง แต่ทุกครั้งที่เขาไปหา เธอก็ปฏิเสธเขาอย่างเด็ดขาด และวันนี้เขาตัดสินใจจะไม่ยอมให้เธอหนีไปอีก เมื่อทิวดีบเดินมาถึงหน้ากระท่อมกำลังจะเปิดประตู ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าอยู่ข้างหลัง เธอหันขวับกลับไป ผ้ายืนอยู่ตรงนั้นพร้อมช่อดอกไม้ที่ห่อไว้อย่างประณีต เธอขมวดคิ้ว ดวงตาเต็มไปด้วยความระแวดระวัง คุณมาที่นี่ทำไม เขากลืนน้ำลาย พยายาม ฝืนยิ้ม ให้อ่อน โยน ฉันแค่อยากเจออยากคุยกับเธอ ทีอูดิบมองช่อดอกไม้ในมือเขา ไม่มีแม้แต่นิดเดียว ที่เธอรู้สึกอ่อนไหว เธอสูดลมหายใจลึกแล้วพูดอย่างชัดเจน ไม่ คำปฏิเสธของเธอเป็นเหมือนมีดเฉือนลึกลงกลางใจของพาว เขากัดฟันแน่น ดวงตาแดงก่ำด้วยความโกรธ เธอคิดจริงๆหรอว่าจะหนีพ้นจากฉัน เขาคำรามออกมาแล้วพุ่งเข้าไปคว้าแขนเธอแน่น เธอยังเป็นเมียฉัน เธอต้องกลับไปกับฉัน ดูดิบตกใจ ดิ้นสุดแรงพยายามสะบัดแขนออก ปล่อยฉัน แต่แรงของเธอไม่มากพอจะสู้เขาได้ ทันใดนั้น เสียงทุ้มเย็นชาเปี่ยมอำนาจดังขึ้นจากด้านนอก เธอบอกให้ปล่อย เผาหยุดกึก หันไปตามเสียงนั้น เจมส์ยืนอยู่ตรงหน้าประตู เขาก้าวเข้ามาทีละก้าว ช้าแต่แฝงพลัง เผายังคงจับแขน ทูไดบแน่น แต่แววตาเริ่มหวั่นไหว เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณ เจมส์ยกมุมปากแต่แววตาเย็นเยียบ ผมไม่สนว่ามันเกี่ยวหรือไม่ แต่ถ้าคุณยังกล้าแตะต้องเธออีก ผมจะโทรแจ้งตำรวจทันที คำพูดของเจมส์เหมือนค้อนหนักๆ ทุบลงกลางศักดิ์ศรีของเผา เขากำมือแน่น เต็มไปด้วยความคับแค้นใจ แต่สุดท้ายก็ยอมปล่อยมือจากทูดิบ เขามองเธอเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะสะบัดตัวเดินจากไป พร้อมสายตาเต็มไปด้วยความเครียดแค้น ทูดีฟยืนอยู่ตรงนั้น หายใจถี่แรง ยังเต็มไปด้วยความตกใจ เจมส์มองเธอด้วยสายตาอ่อนโยน เสียงของเขาทุ้มอุ่น เธอไม่เป็นไรใช่ไหม ทูดีฟพยักหน้าเบาๆ แม้แววตาจะยังสั่นไหว เจมส์ถอนหายใจ รู้ดีว่า เธอยังไม่พ้นจากเงาของอดีตได้ทั้งหมด กลับเข้าไปเถอะ เธอต้องพัก คราวนี้เมื่อเขายื่นมือออกไป ทียูดีฟก็ไม่ปฏิเสธอีก เธอรู้ดีว่าอย่างน้อย ตอนนี้ยังมีคนหนึ่ง คนที่พร้อมจะยืนเคียงข้างและปกป้องเธอจนถึงที่สุด หลังจากที่ไล่เผาออกไป บรรยากาศในกระท่อมเล็กกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง เจมส์มองเธออยู่นานก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเบาๆ ออกไปเดินเล่นหน่อยเถอะ อากาศดี อาจทำให้เธอรู้สึกดีขึ้น ผู้เตียทนาไงจีพระซีเอลเขาไข่ไข่เอฟซูดมไข่ในครายเสลือไข่แมนฝัดไข่ไข่มาให้แปงบะให้อัลพังพยาเบนพาโว ให้แปงไข่ให้เราเมียเบงให้เจมก็เจียงคางปลาดมาไปกรวยใส่ตากรุงขีด อยากขายพิถึงพากับชานายชามเตนไข่พิดเบพิชมัมบราบนำ ถึงดีพลังในยกรวงอัจเจทวให้คณาบังดีคาขายควันคาอักช่วยให้คิอุ้มสิงเคฟิงกัก ต่างสังแกดึงความพาดูคาเมียคงประตู ว่าปราพุทธบริกาต่างมีคันมันยาพุทธสลาบคาปีเสียงไกลไปใหม่ยะ มวยไอตัวคางคอยฟ้า เจมส์อิลุยตาเตชคทาลา ขัดคามิวดิทมาโตโค จูดิบเคยข้ามันทัวมายให้หวยพันมาเด็บช่วยไอหวย ระวังทำคันไอเดียมุขยักกระไอประยะเอาเทเตียกิรอยเอาคังเคริมเดมแดง ขังคลหันนาคอจงตังชิกันนาคอฐานในกระบ้าน คือเรียแผ่นวางเจมส์ไอเอพิขนักช่วงคู่แทง วีอาร์กเบอายาช้างช่วยได้ชูคู่เยโยเคนายอูเจมส์ฮันมามกุเด หันมาเทวคำเด เทียงไงฮันนี่ยาฟูเอน คือเดียบตามหลังแนกพระสายเทมาทิ้งทีเดียคอยคอยปึ้งโฮไอไทยมาคือ เอมวยทวิงบางทางขอชูที่คันชิมาปลาแม่มันขอชูดีที่ใครไม่ขายยายาบางอย่างเฮตี มันไม่ได้ยาบูโดทน้อง เจมส์มันเก็บตามหางางทางไกเชวาราฮิแบบพส เอตูชาชนกับงานหนักมากกว่าเตชังกิเดนาคือดีภาวะหาทำอีกครั้งก็เที่ยงขิงไบรวัง ฉันแอไม่เด็กมากทำจ้างจึงเฮก ควันยานทางสมังนางคิงข้าเวนตุยวิคาในกระทปังแห ควายไทยสนักไทยสโลจิงเอ็งจีอีไปสักฝักมันจัดตัง ตัวที่ฉันจะเบ็ด เมื่อที่ตัวสร้างคัดเคลียต่างก็สับเตค่ะ จิมจะในไม่หอกขาดกง เรื่องเจมส์วางช้ำหนึ่งมันก็เตรียมปลายสเตลแถยังใหม่ ไอ้คบคาเรอามาหาคาบจันเอทเมียสอีทยุเลโคจู ทูที่คำนาให้ชิดซับสในมียากช่วยว่าคู่ชายังกขัดชารุเสกสถีใจฮานามพลัส ท่านตามไม่ เต็งกึ เต็งกเกียวเจมส์มันเก ยูนานคุณจัตขยาชิกบา plus อีกาวรู้ไว้ทางไงฟมาเตกะไคซิติวอีฟราเอลฟูหิงมิริคามากวิจเรา เช้าตรู่ท้องฟ้าแจ่มใส อากาศเย็นสบายปกคลุมทั่วภูเขา ทีอูไดดิบ ตื่นขึ้นตั้งแต่เช้าเหมือนทุกวัน เธอเตรียมของเล็กน้อยแล้วออกเดินทางเพียงลำพังขึ้นเขาไปเก็บมะละกอหวังจะนำไปขายเพื่อหาเงินเพิ่มเลี้ยงชีพ เธอเดินไปตามเส้นทางเล็กๆที่คุ้นเคย ฝีเท้าเบา แต่ในใจยังมีเรื่องให้ครุ่นคิดมากมาย เมื่อมาถึงป่าเธอมองหาต้นมะละกอที่ลูกสุกพอเหมาะ เธอเลือกผลที่สีสวยไม่มีตำหนิ แล้วใช้มีดค่อยๆตัดขั้วออกอย่างเบามือ วางเรียงในตะกร้าอย่างระมัดระวัง แม้เหงื่อจะไหลเต็มหน้าผาก แต่เธอก็ไม่หยุดทำ มือแน่น จิตใจแน่วแน่ หลังจากเก็บครบตามที่ต้องการ เธอกำลังจะกลับลงเขา แต่ก็ได้พบกับหญิงคนหนึ่งที่คุ้นหน้าคุ้นตา นั่นคือพี่หลานหญิง ที่เคยช่วยเธอไว้ตอนถูกไล่ออกจากบ้านเผา เมื่อเห็นทูดี้พี่หลานยิ้มทักทันที ไม่ได้เจอกันนานเลยเป็นยังไงบ้างน้อง ทูดีบยิ้มบางๆ แม้ในแววตายังแฝงความเงียบขรึม ยังโอเคค่ะ พยายามอยู่ทุกวัน พี่แลนมองเธอสักพัก ก่อนจะนั่งลงข้างๆอย่างอ่อนโยน ยังจำที่พี่เคยพูดได้ไหม ว่าเราทุกคนมีสิทธิ์จะมีความสุข ตู้ดีบก้มหน้าเงียบไปพักใหญ่ ก่อนจะถอนหายใจเบาๆ แต่หนูไม่รู้เลยว่าตัวเองสมควรได้รับมันหรือเปล่า พี่แลนเอื้อมมือมาตบเบาๆบนมือเธอ ไม่มีใครตัดสินความสุขของหนูได้นอกจากตัวหนูเอง อย่าปล่อยให้อดีตจองจำหัวใจเราตลอดไปนะ คำพูดนั้นทำให้ทูดีบสะเทือนใจ เธอเงยหน้าขึ้น มองพี่แลนแววตา เริ่มมีแสงบางอย่างเปล่งออกมา พี่แหลมเพียงแค่ยิ้ม พยักหน้าเบาๆราวกับส่งแรงใจให้ หลังจากบทสนทนาคือทูไดแบกตะกร้ามะละกอลงจากเขาไปยังตลาด ด้วยความสดใหม่และสวยของผลไม้ ลูกค้าต่างเข้ามาซื้อต่อเนื่อง เธอขายหมดอย่างรวดเร็ว และได้เงินจำนวนไม่น้อย ในใจรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อยที่วันนี้ไม่เพียงหาเงินได้ แต่ยังได้เติมแรงใจจากใครบางคน ระหว่างเดินกลับ เธอสังเกตเห็นชายคนหนึ่งนั่งอยู่ริมทาง มือข้างหนึ่งจับขาไว้ สีหน้าเจ็บปวด ตู้เดฟชะงัก ก่อนจะค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ พี่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้น ดูเหมือนจะเป็นชาวสวนทั่วไป เขาฝืนยิ้มก่อนจะส่ายหน้าเบาๆ ผมลื่นตอนทำสวน ของข้อเท้าพลิก เห็นเขาเจ็บจนขยับลำบากที ได้ทีบทนดูเฉยๆไม่ไหว เธอเอื้อมมือไปจับแขนเขาเบาๆ ให้หนูช่วยพาไปส่งบ้านนะคะ ชายคนนั้นดูแปลกใจนิดหน่อย แต่ก็ยอมพยุงตัวขึ้นอย่างช้าๆ เขาเดินต่อไปด้วยความช่วยเหลือจากทู Diep วันนี้เธอไม่เพียงแต่หาเลี้ยงตัวเองได้ แต่ยังได้ช่วยเหลือคนที่ลำบาก ในใจเธอรู้สึกโล่งเบาสบายกว่าที่เคยเป็นมาในหลายวันที่ผ่านมา เจมส์นั่งอยู่ในรถ สายตาเงียบ ครึ้มทอดมองออกไปยังทุ่งกว้างเบื้องหน้า งานของเขายังคงเดินหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง วันนี้เขามีนัดสำคัญเพื่อเจรจาเรื่องสัญญาการจัดซื้อผลผลิตทางการเกษตร เขาก้าวลงจากรถรองเท้าหนังสัมผัสดินแห้งกลาง เสียงเบาแต่หนักแน่น ในใจเขายังคงครุ่นคิด ถึงสถานการณ์เศรษฐกิจของพื้นที่แห่งนี้ ชาวสวนคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเขา สีหน้าฉายชัดถึงความกังวล ช่วงนี้ผลผลิตได้น้อยลง พวกเรากลัวว่าจะส่งของไม่ครบตามสัญญา เจมส์พยักหน้าเบาๆ สายตาคมกริบ มองไปยังแปลงปลูกด้านหน้า ผมเข้าใจ แต่เราจำเป็นต้องหาทางแก้ไข ผมพร้อมสนับสนุนทุนเพิ่มเติม เพื่อปรับปรุงดินและพันธุ์พืช หลังจากเซ็นสัญญาเสร็จ เขาเดินทางต่อไปยังฟาร์มอีกแห่ง เพื่อตรวจสอบกิจการ ผลไม้บนต้นยังดูดี แต่จำนวนกลับไม่มากเท่าที่ควร เขามองคนงานที่กำลังทำงานอย่างขมักเขม้นด้วยแววตาครุ่นคิด เขาเดินเข้าไปคุยกับผู้จัดการ เสียงราบเรียบแต่ชัดเจน เราต้องมีแผนฟื้นฟูการผลิต ผมจะส่งผู้เชี่ยวชาญมาช่วยวางระบบใหม่ แต่ขณะที่เขากำลังจะออกจากฟาร์ม ดวงตากลับสะดุดกับภาพหนึ่งที่ทำให้หัวใจเขาแผ่วลง ทูดีบกำลังยืนคุยกับชายคนหนึ่ง ชาวสวนที่เธอเคยช่วยไว้ก่อนหน้านี้ ทั้งสองคุยกันอย่างเป็นกันเอง ใบหน้าเธอมีรอยยิ้มบางๆที่หาดูได้ยาก เจมส์ชะงักยืนอยู่นิ่งๆ สายตาค่อยๆหม่นลง เขาไม่อยากยอมรับ แต่ในใจกลับมีความรู้สึกไม่สบาย บางอย่างเกิดขึ้น เขาหันหลัง เดินกลับไปที่รถทันที โดยไม่ให้ใครทันได้เห็นสีหน้าเขา เมื่อประตูรถปิดลง เขากำพวงมาลัยแน่น ความรู้สึกแปลกประหลาดไหลวนอยู่ในอก เขาไม่เคยสนใจใครมากขนาดนี้ แต่กับทูได้ทุกอย่าง ดูเหมือนจะควบคุมไม่ได้ ทางฝั่งที่ยูดีพอเธอเงยหน้าขึ้น ก็เห็นเพียงแผ่นหลังของเจมส์กำลังหายลับไป เธอชะงักใจเต้นแรงเหมือนรู้ทันทีว่าเขาอาจเข้าใจผิด ไม่ทันได้คิดอะไรมาก เธอรีบวิ่งตามไป แต่เมื่อมาถึงก็พบเพียงฝุ่นลอยคลุ้งบนถนนดิน รถของเขาหายไปแล้ว เธอยืนอยู่ตรงนั้น ความว่างเปล่าค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจ ชายชาวสวนที่อยู่ใกล้เอ่ยเบาๆ ถ้าเธอกังวลทำไมไม่ไปหาเขาเพื่ออธิบายล่ะ จูดิบเม้มปากแน่น แววตาเธอเต็มไปด้วยความลังเลและสับสน เธอมองไปยังเส้นทางเบื้องหน้า ในใจเต็มไปด้วยคำถาม เธอควรตามเขาไปไหม เธอควรพูดทุกอย่างที่อยู่ในใจตอนนี้ หรือปล่อยให้ทุกอย่างเงียบหายไปอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอรู้ดีว่า ถ้าเธอไม่พูดอาจจะไม่มีโอกาสอีกเลย
Từng biến cô thành nô lệ hơn là một người vợ. Nhưng khi cô cúi xuống nhặt từng chiếc lá rong, hình ảnh James bất ngờ chợt hiện lên trong tâm trí. Anh đã xuất hiện như một tia sáng giữa bóng tối. Cô kéo kéo cô ra khỏi địa ngục ấy bằng lòng tốt và sự kiên nhẫn. Vậy mà trái tim cô lại run rẩy, không phải vì hạnh phúc, mà vì nỗi sợ hãi rằng tất cả chỉ là sự thương hại trá hình.
Diệp dừng lại, tay nắm chiếc lá rong đến mức nó nhàu nhĩ. Cô tự hỏi liệu mình đang tự dệt nên một giấc mơ không có thật. James, với dáng vẻ lịch lãm của một xê e ô giàu có và, và cô, một người phụ nữ nghèo từng bị chồng ruồng bỏ. Hai thế giới ấy làm sao có thể hòa hợp? Trong sâu thẳm tâm hồn, cô khao khát được yêu thương, nhưng nỗi tự ti như một bức tường vô hình ngăn cô lại. Cô thở dài đặt chiếc lá vào gùi, rồi tiếp tục bước đi, mang theo cả hy vọng lẫn hoài nghi. Tại phiên chợ nhỏ ấy, tại phiên chợ nhỏ của thị trấn, Diệp bày bó lá rong ra một góc đường nơi dòng người qua lại tấp nập, nhưng chẳng mấy ai để ý đến cô. Cô đứng đó lặng lẽ quan sát.